โอ้เราอุตส่าห์ไลฟ์ โจ๊กมากเลยอ่ะ โจ๊กมากเลยนึกว่าเป็นบอดี้การ์ด เราก็มองซะดิบดี นึกว่าพี่ไก่พี่ไก่ทำไมตัวเล็กแบบนี้คือมากเลยอ่ะ
อ้าวเต้นทุกคนเร็ว เร็วเร็ว ทำท่าเร็ว
ท่าไหนเนี่ยควักหัวใจไหน
ไม่ใช่ อันนั้นไม่ใช่ควักหัวใจ
ควักนี่จะควักควักควักภาพเนี้ย
หัวใจคุณคุณคนที่ท้าก่อน นางกวัก
อันนี้ควักเหรอ
อันนั้นไม่ได้ควักนั่นคือโกจี้
เฮ้ยเฮ้ยจะบอกเจ้าที่
เอาเหรอ
นี่ค่ะมีแต่แฟนคลับนะคะมารับ เราก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะแพ้ใจค่ะ ฉันก็ร้องเพลงพี่ใหม่ได้นะคะ นั่นไงเขาเคลียร์พื้นที่ไว้พี่ใหม่คนเดียว มาแล้วว่าเดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ไว้พี่ใหม่เดินออกมาแบบสง่าผ่าเผย
แต่หนูหนูมีบัตรทองก็เข้าไปแล้ว คาเฟ่ได้ไหม
<laughs> คนนี้ซ้อมไปก่อน
เดี๋ยวงวดหน้าจะบินกาตาร์
น้องน้องเดียวอะเหรอ น้องเดียวเดี๋ยวพ่อ น้องเดียว
ค่ะว่าพี่ใหม่รับกระเป๋าแล้วนะคะกำลังเดินออกมานะคะ
พี่ใหม่ยังไม่มาแต่มีพี่มามาแล้ว พี่มาจะควักอะไรดีคะ
บอดี้การ์ดบอดี้การ์ด ผู้จัดนะคะพี่อ้อยห้างกูค่ะผู้จัด
บัตรแค่ห้าร้อยบาทเนาะ เราเราไม่มีที่นั่งนะเพราะว่า เราขอประกาศ
ให้นั่งค่ะให้เต้นอย่างเดียวค่ะ
บัตร วี ไอ พี ที่ซื้อไว้เจ้าของครับ มีไหมคะแจงนิดนึงนะคะ ที่นั่งเราไม่มีค่ะ เราจะมี
ถ่ายแฟนคลับไปก่อน
มีร้านอาหาร ตรงนั้นนะคะเราจะมีโต๊ะเก้าอี้ให้นั่งดื่มนั่งทานอาหารนะคะคนละฝั่งแต่ฝั่งเวทีนี้เราจะไม่มีเก้าอี้ให้นั่งนะคะ แต่ว่าจะมีโต๊ะบาร์ให้ตั้ง เครื่องดื่มนะคะอันนี้แจ้งนิดนึงนะคะ
ไม่ใช่มาแล้วไงเสื้อมา
สถานที่เราแคบค่ะ
พี่เขาบอกพี่จุ๋มของพี่จุ๋มโดน
ถ้าเราใส่ที่นั่ง
พี่ใหม่เจริญปุระมาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มารอรับที่สนามบินนะจ๊ะ ลงเครื่องมาแล้ว นี่ก็รอรออยู่ข้างหน้าเกต มารับไอดอลไอดอลไอดอล เดี๋ยวสักพักก็คงออกมาแล้วค่ะ มีสายรายงานว่ามาถึงแล้วรับกระเป๋าแล้ว มาแล้วค่ะ ใช่ใช่หรือเปล่า เออโอเค อันนี้พี่พี่อ้อย พี่อ้อยห้างกัว ผู้จัด
มาแล้วจ้า
เอ๊ะ มาแล้วนะคะ มีคนไปรับถึงที่เลยค่ะ ดีค่ะ อันนี้แฟนคลับตัวยง
ต้อนรับค่ะนี่
ดีใจดีใจขอบคุณคนนี้ค่ะที่ไปเอาพี่ใหม่ออกมาให้เราได้
ถึงแล้วนะคะ ถึงแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ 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 ได้ข่าวว่าไปหาซื้อเสื้อผ้ากัน มาดูงานของเรานะคะขอบคุณมาก
เตรียม ดีค่ะ มาถ่ายด้วยถ่ายด้วย รู้เรื่องกับเราไหมเนี่ย เย้
พี่ใหม่มาแล้วค่ะเสาร์นี้เจอกันนะคะเสาร์นี้เจอกันค่ะ เอามาอีกรอบ
มา
แล้ว
เอารวมมาจริงๆนะคะ ไม่ได้โม้นะคะ มาแล้วค่ะ
คนไหนอ้อยคะเนี่ยคนไหน คนนี้ค่ะ โอเค น้องอ้อย
อันนั้นคือพี่เอ
สวัสดีค่ะ
อันนั้นยายโออยู่ด้วยยายโอ
เอ้าแล้วพี่ไก่ไปไหนอะ
พี่ไก่ไม่ได้มาวันนี้
อ๋อ ไม่ได้มาวันนี้
เก้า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 
ถ่ายรูปหรือยังเธอ
ถ่ายแล้วค่ะ
เหรอ
อยากไปอยู่เฮ็ดงาน มาเข้างาน
อยากได้รูปมาก